สวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม ผมพาทุกคนมาดูครับ นักเตะที่อายุน้อยที่สุดในเกมณตอนนี้ครับผมของ eFootball ครับ บอกเลยว่าจะอายุเท่าไหร่ฮะ คงก็คิดว่า สิบห้า สิบหก หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ครับ นี่ฮะ อายุ สิบสาม ปีเท่านั้นครับผม โอ้โหแม่งผมโคตรตกใจครับตอนแรกฮะ จี เอ็ม คุณคิดยังไงคุณเอาเด็ก สิบสาม มาเข้าเกมครับ แล้วผมอัพเต็มครับ ตัน แปดสิบสอง นะฮะ ตำแหน่งกองหน้านะครับผม เดียเวียนคิมโบนะครับผม โคตรเจ๋งอ่ะผมบอกเลย อีกอย่างหนึ่งส่วนสูงครับ ร้อยแปดสิบ สูงสูง โคตรสูงครับ สูงที่เป่ง สูงจัดเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวไปรีวิวกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ดูลีกอะไรก็ไม่รู้ฮะนี่ไปผม สไตล์นี้ครับผมเป็นสไตล์อาลงมารับบอลในแดนแบบลงมารับบอลต่ำแล้วกันนะครับกองหน้านะ และนี่ครับผมเรื่องค่าพลังนะครับอุ้ยเรื่องการครองบอลครับถือว่าไม่แย่นะฮะ แล้วก็เรื่องการหาช่องครับผมถือว่าดีครับผม แล้วก็ finishing นะครับเจ็ดสิบเก้านะฮะยิงคมพอใช้ได้นะ ปั่นโค้งนะครับผมเจ็ดสิบหกครับโอเคถือว่าโค้งพอใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ speed นะครับเจ็ดสิบสี่ speed ต้นแปดสิบห้านะครับถือว่าค่อนข้างไวเลยนะฮะในแบบอายุสิบสามปีอะแม่งไวที่เป่งนะครับผมแล้วก็เรื่อง balance แปดสิบสี่นะครับ balance ดีครับผมแล้วก็เรื่องความฟิตเจ็ดสิบสองนะถือว่าโอเคนะครับเท้าซ้ายก็ถือว่าใช้ได้ในค่อนข้างปานกลางนะฮะ skill ก็เป็น skill ของบอลสักสอง skill นะครับผมเปิดเพิ่มเอาได้นะครับโอเคฮะวันนี้มาพูดถึงเด็กสิบสามแล้วแต่คือผมจะเล่นให้ดูกันในเกมไงฮะเราต้องดูกันในเกมครับว่าเด็กสิบสามคนนี้จะมีของหรือเปล่าครับผมไปดูกันในเกมครับ let's go มาครับผมพาไปซื้อเจ้าหนูอายุสิบสามกันนะครับผมบอกเลยซื้อง่ายมั้งฮะแล้วกดไปตรงที่ซื้อนักเตะเลยนะครับผมนี่ครับพอมาหน้านี้นะครับล่างขวานะครับนี่ฮะแล้วเลื่อนไปขวาสุดครับผมเห็นป่ะรูปมุลเลอร์นะครับใหญ่ๆเลยนะครับผมกดไปเลยฮะกดเสร็จมาตรงนี้นะครับผมกดไปตรงนี้ข้างล่างผมนี่ครับล่างขวานะฮะเสร็จปุ๊บเรามาตรงขับทีมนะครับบนสุดครับผมอันหนึ่งนะหนึ่งปุ๊บแล้วก็อันสามนะครับหนึ่งแล้วก็สามนะฮะแล้วก็อันหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมหนึ่งสามหนึ่งนะครับแล้วก็มาอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับคือตัวนี้นะฮะตัว S นำหน้านะครับคือตัวนี้นะครับผมกดมาเลยนะครับพอเสร็จแล้วกดนี่ครับผมโอเคครับประมาณนี้นะพอเสร็จนะครับเราก็เลื่อนลงล่างสุดเลยนะครับปั๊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 บนี่ผมนี่ครับผมตัวนี้ฮะข้างล่างสุดครับเดียเวียนคิมโบครับผมเนี่ยหาง่ายๆฮะไปหาได้นะจ๊ะ
A few moments later.
ครับไปครับคิมโบพีคฮะคิมโบฝากไปดีครับไปดีไปครับผมไปดีดับทัดมาฮะไปดีปั่นโค้งๆโอ้โหไม่ได้ครับคิมโบส่งบอลได้อยู่ฮะเรื่องการส่งบอลถือว่าโอเคนะครับไม่แย่นะคิมโบไปดีฝากต่อครับแล้วคิมโบนะคิมโบแทงไปครับผมเลเอาครับโอ้โหแทงโคตรสวยครับเลเอาฝากต่อฮะแล้วฝากให้เลเอาต่อเรียบร้อยครับเลเอาคนเดียวจ่อๆครับคิมโบเองแทงโคตรสวยเลยน้องน้องชายพี่ โอ้โหเด็กอายุสิบสามอะดูแทงบอลดิทะลุช่องทะลุทะลวงหมดอะ แม่ง ครับมียังเยอะตั้งแก คิมโบโอ้โหคิมโบแทงทะลุช่องจังหวะนี้ครับโคตรสวยครับเลยเอาไปแล้วเลยเลยเอาไปฮะเลยเอาจังหวะนี้เลยเอาต้องม้วนครับผมเลยเอาม้วนครับ ช้านะฮะช่วยไม่ได้ผมฝากครับ
Qué bien habían armado el contragolpe,
ฝากครับฝากครับคิม โบนพลิกฮะ
pero qué bien.
คิมโบโอ้โหฟาวครับคิมโบเลือกฟาวได้เหมือนกันนะบอกก่อนนะฮะ
Lamentablemente, la indecisión.
เพราะร่างกายเขายังแบบเปราะบางอยู่นะฮะแล้วบอกเลยว่าเป็นเป็นหน้าหน้าการ์ตูนเนี่ยเราเห็นอยู่นะครับแล้วผมเอาคิมโบนยิงฟรีคิกไง อืม นะครับ หกสิบเก้า
Estoy seguro de que en la
หกสิบเก้าฮะลองดูไม่ลองไม่รู้ว่ะใช่ปะ
tipo de remates. Vamos a ver si puede meterla desde ahí.
ปิ้งเฮ้ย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 ส่งดีเฮ้ย เฮ้ยส่งดีเฮ้ยโอ้โหชนเสาออกครับ เอานะเกือบนะครับบอกก่อนนะครับคนดูเกือบนะ คิมโบนนะฮะเด็กอายุสิบสามเกือบเกือบยิงฟรีคิกเข้าอ่ะคิดดูแล้วกันนะฮะเบอร์จัด คิมโบนวิ่งพอดีฮะ คิมโบนไม่มี skill ทั้งนั้นผมจะม้วนหรือเปล่าครับผมปั๊บปั๊บโอ้โหคิมโบนครับโคตรหล่อคิมโบนมี speed ฮะส่งให้ลุงลูม ไม่ได้เอาลุงลูมไปได้ครับผมไปครับ ตัวนี้ครับคิมโบนฮะขวาสั่งตายโอ้โห แม่ง คิมโบนผมยิงแบบนี้ นี่สวยนะครับเด็กสิบ
Fue bueno,
เด็กสิบสามอ่ะเอาประมาณนี้ถือว่าโอเค
es cierto,
ละเอาจริง
pero uno esperaba que
ไปนะครับผมปั๊บสูตรเดิมครับเราดูนะฮะ เวียคิมโบนนะ ครับคิมโบนวิ่งครับคิมโบน
Leyeron bien la jugada,
speed มี
intuyeron que el rival
เอาคิมโบนได้ฮะ
podía equivocarse
คิมโบนหลอดม่วงม่วงครับผมโอเคครับคิมโบน
si lo presionaban. Después,
นี่นะฮะ บอกเลยเรื่องวิ่งคุกคิกไว้ใจเขาครับผมเด็กสิบสามปี เดเวียนคิมโบครับผมโคตรตึงหน้ายังการ์ตูนอยู่เลยนะฮะดูดิทนป้าป้าเอาได้เหลี่ยมครับผมคิมโบจังหวะนี้ตั้ม หม่งไปครับจังหวะนี้ครับดูว่าคิมโบนะครับคิมโบนะครับจังหวะนี้ครับคิมโบโอ้โหบอกเลยว่าแทงมาจังหวะนี้ครับคิมโบครับ รอคิมโบนะฮะไปครับคิมโบเรียบร้อยไหมคิมโบนะครับผม เสียดายว่าเด็กสิบสามของพี่
El equipo
ผมเมื่อกี้ยิงตามน้ำโคตรสวยครับดูฮะม้วนนะผมหาจังหวะส่งไปครับดูดิสอดมายิงเฉย เอ็งสิบสามจริงวะน้องเอ็งเกินไปว่ะ แม่งถึงแบบถ้าถ้าพูดตามจริงนะมันสู้ตัว top ๆอย่างพวกเอ็มบัปเป้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พวกแบบแต่ผมว่ามันสูสีกับพวกแบบ อ่านักเตะทีมชาติไทยเลยนะฮะถ้าพูดถึงนะครับเด็กอายุสิบสามอ่ะ สูสีกับนักนักเตะทีมชาติไทยในในแบบในเกมเลยนะฮะโอ้ยเกิน
Y el mérito es todo del arquero.
เอาคิมโบทีนึง คิมโบครับออกข้างครับไปครับเปดี้ฮะ เปดี้ตัดนะผมตัดมาแล้วปัดรัดโอ้โหโค้งไม่ได้ครับมันก็ได้อยู่เหมือนกาฝั่งที่เปดี้เปดี้พลิก ปั่นโค้งไม่ได้ครับผมโอ้โหไปคิมโบครับเราดักฮะเอาจังหวะนี้คิมโบได้อยู่คิมโบเข้าขวาคิมโบหลอดม่วงๆครับยังติดบล็อกฮะ แม่งมันจริง
Juega hacia adelante.
นี่ครับบอกเลยว่าเล่นด้วยกันนะฮะดูดิสถิติดีสุดด้วยนะครับดูดิ โคตรเกินฮะบอกเลยว่าถือว่าครบเครื่องนะครับกับโหเด็กอายุสิบสามมัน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 เกินไปแล้วฮะ สำหรับเด็กอายุสิบสามมันเกินไปแล้วนะครับผมเรื่องค่าพลังการวิ่งวิ่งโคตรไวครับ แล้วโอ้โหความสูงฮะร้อยแปดสิบ หันเท้าขวายิงเท้าซ้ายได้ปานกลางด้วยฮะถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วดูจากไฮไลท์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องการชิ่งส่งบอลนะครับหรือว่าการยิงนะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับบอกเลยโคตรแจ๋วฮะเด็กอายุสิบสามเนี่ย นี่ครับไปดูเจ้าหนูอายุสิบสามมาเป็นยังไงบ้างครับผมบอกเลยว่าโลกเราครับมีสิ่งแบบที่น่ามหัศจรรย์นะครับเพิ่มขึ้นมากมายฮะทั้งเนี่ย นักเตะอาชีพเนี่ยอายุเพียงสิบสามปีนะฮะแล้วดูแบบมีค่าพลังในเกมที่ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับผมค่อนข้างแบบดีอะในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเด็กอายุสิบสามแบบดีมากๆอะผมว่านะฮะแม่งคือแบบสิ่งมหัศจรรย์มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมโคตรแจ่มอะฮะแล้วแบบ บอกเลยครับว่าถ้าใครอยากเห็นผมเล่นเดวิลคิมโบนะครับใน stream นะฮะมาดูผม stream ได้ที่ช่องทาง TikTok นะครับผมช่องชื่อเดียวกันเลยฮะ KAMPON X nine ผมกดหาเลยครับช่วงเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเลยนะครับผมมาดูกันได้นะฮะและใครที่แบบคอมเมนต์มาแบบ ชอบผมทำคลิปแบบชอบทีมผมชอบดูผมเนี่ยขอบคุณมากนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับใส่ใจจริงๆนะฮะแต่แบบบางคอมเมนต์ก็อาจจะแบบจะยังไม่ได้ตอบนะครับผมแต่ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะผมโคตรชื่นใจเลยนะครับผมทีนี้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะเดี๋ยวผมทำคลิปไหนครับผมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ